สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในช่องปาหลีร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้พามาดูว่าว อันนี้คือว่าวนกนางแอ่นนะคะ เป็นว่าวนกนางแอ่นของเซียนว่าวนะคะ เราก็ไม่ได้รู้จักเซียนว่าวโดยตรงนะคะ เซียนว่าวชื่ออะไรแล้วอะน้องเอ่อ เอฟ ซี เรานะคะเขาซื้อมานะคะเขาซื้อมาเสร็จแล้วเขามาขอช่วยให้โพสต์ขายให้นะคะ แล้วก็ยังขายไม่ได้นะคะ ฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูว่าวมันก็จะขายยากเนาะขายยากเราก็เลย น้องเขาอยากได้เงินนะคะ เราก็เลยช่วยซื้อนะคะ ช่วยซื้อมาน้องเขาบอกว่าเขาซื้อมาห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อว่าวนกนางแอ่นตัวนี้มาห้าร้อยบาท แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูนะ แล้วเขาก็ส่งแชทมาทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าพี่ช่วยซื้อเอ่อช่วยขายว่าวให้หน่อย ดิฉันก็บอกให้น้องเขาโพสต์ขายในเฟซนะคะ น้องเขาก็บอกว่าให้พี่ช่วยขายให้หน่อย ก็เลยอ้าวทะเลาะกันแล้วล่ะแมว ก็เลยโพสต์ขายให้น้องเขานะคะ แต่ก็ยังไม่มีคนซื้อเนาะเพราะว่าฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูว่าวมันก็จะขายยากนะคะ เพราะว่าซื้อไปเขาก็ไม่ได้เล่นกันเนาะเขาก็จะต้องเริ่มขายกันอีกทีกุมภาปีหน้านู่นค่ะ ถึงจะขายดีเนาะช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูว่าวแต่ว่าดิฉันก็ช่วยซื้อมานะคะ เพราะว่าเห็นว่าสวยมากนะคะ อันนี้ฝีมือนี่น่าจะระดับระดับอาจารย์เลยนะคะทุกคนสวยมาก เอาจริง ๆ ก็ว่าวนกนางแอ่นนี่พี่หลีก็ทำเป็นนะคะ พี่หลีก็ทำเป็นทำเป็นอยู่แล้ว แล้วก็เคยสอนทำลงคลิปใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดิฉันเห็นน้องเขาส่งแชทมาแล้วมันสวยมาก ก็เลยช่วยซื้อนะคะ น้องเขาซื้อมาห้าร้อยแต่เขาขายให้เราสี่ร้อยนะคะ ทุกคน น้องเขาก็อยากได้เงินเนาะเนาะก็เลยช่วยซื้อมานะคะ เพราะว่าบางคนเล่นครั้งสองครั้งก็เบื่อแล้วก็อยากขายต่อ แต่ว่าคือเขาตั้งใจจะขายให้คนอื่นนั่นแหละ แต่ว่ามันขายยากนะคะ ฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูว่าว ก็เลยช่วยซื้อมานะคะสี่ร้อยบาททุกคนเห็นไหมคะว่าสวยมากสี่ร้อยนี่ก็ดิฉันก็มองแล้วว่าสี่ร้อยก็คุ้มนะคะ เพราะว่าดิฉันเอามาทำลงคลิปนี่ก็ได้สักสองสามคลิปนะคะ <laughs> นะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของอ่าช่างดอนนะ เราก็ไม่รู้จักนะคะ ว่าช่างดอนคือใครนะ ถ้าเจ้าของว่าวมาเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าว่าวของคุณสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ขออนุญาตเจ้าของว่าวอ่ะพูดออกในคลิปด้วยนะคะ ว่าเป็นของช่างดอนเนาะ เพราะว่าเราซื้อต่อมา อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นว่าวของเราแล้วนะคะ เป็นว่าวของเราเนาะ แล้วก็อ่ะปกติแล้วว่าว
เดี๋ยวปีหน้ามันทำแบบนี้ละ
นกนางแอ่นนี่ พี่ลีก็ทำเป็นนะคะ พี่ลีก็ทำเป็นแต่ว่าเรามาดูของ และดูจากในภาพที่น้องเขาส่งแชทมาที่ดิฉันตัดสินใจซื้อ คือมันสวยนะคะ ทุกคนดูทรงดูอะไรคือการติดกระดาษนี่คือสวยมาก ดิฉันเห็นแล้วชอบเลยนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ ต้องขออนุญาตเจ้าของว่าวเนาะเจ้าของว่าวที่เคยที่ทำนะคะ แต่ว่าเขาขายมาแล้วก็ เขาขายมาแล้วอะเนาะมันก็ ตอนนี้ก็คือว่าวของเรานะคะ ทุกคนแต่ก็ต้องให้เครดิตคนทำนะคะ คนทำก็คือช่างดอนนะคะ เห็นน้องเขาบอกว่าอยู่ในหาดใหญ่เนี่ยแหละ แต่ว่าส่วนตัวเราเราไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จักถ้าเจ้าของว่าวมาเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สวยงามมากค่ะ ดิฉันเห็นคือเห็นที่น้องก็ส่งรูปมาให้คือสวย ก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าวตัวนี้คือสวยมากค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าทำเรียนแบบตัวนี้ละ
อ่า ปีหน้าพี่ลีบอกว่าพี่ลีจะทำเลียนแบบแบบนี้นะคะ
แบบแบบนี้เลย
พี่ลีก็จะทำเลียนแบบเนาะ อ่า พี่ลีทำว่าวนกนางแอ่นก็ ทำอยู่นะ ทรงคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันไหมพี่
อืม
อ่า แต่ของพี่ลีตรงนี้มันจะไม่
ไม่ตันปีกตันไม้สองปีกเหรอ
พี่ เอ่อ ช่วงปีกของ
ก็ ก่อนไม้ตัวปีกถึงนั้นไม่ไม่ไม่หลอมาไปทุกนั้น
อ๋อ
เอาต่อออกมาเลยต้องเขานะ
ของพี่ลีคือพี่ลีทำว่านกนางแอ่นคือตรงเนี้ย
ไม่นั้นนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่นั้นนะ
ตรงเนี้ยของพี่ลีไม่มี เห็นไหมคะ
อ่า
ปลายตรงนี้ไม่มี
อ่า
นกนางแอ่นปกติของพี่ลีจะ จะคือเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้แหละ แต่ว่า
แต่ปีมันแก่มัน
ส่วนปลายปีกตรงนี้นะคะ ของพี่ลีอ่ะจะ จะ จะมีแค่นี้
สั้นสั้นเลยว่ะ
อ่า จะมีแค่นี้ แต่อันนี้คือของเขาต่อยาวออกมาอีก
อ่า อ่า
แล้วก็เขาทำระบายแบบเนี้ยทุกคนสวยอ่ะ
อ่า
ดิฉันเห็นในแชทคือสวยก็เลย อ่า มาทำลงคลิปให้ เอฟ ซี ว้าวได้เห็นกันนะคะ
มันได้ช่วงบอดีของ
คือมันสวยสวยมากอะ ตอนที่น้องก็ถ่ายรูปมาให้คือเห็นแล้วเราคิดว่า อื้อหือ สี่ร้อยนี่ไม่แพงค่ะ ก็เลยซื้อนะคะ ตัดสินใจซื้อ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ
ไปเลยของปีนี้ออกมาหมดแล้วเนี่ย
น้องเขาทักแชทมานะคะ ว่าให้ช่วยขายให้ ดิฉันก็เลยว่า เออ สวยดีอะพี่ ก็เลยบอกพี่หลีว่าพี่สี่ร้อยคุ้มนะ สวยดีก็เลยซื้อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ลมดีๆ หรือวันไหนเราไปอะทะเลสงขลาเราจะพาไปปล่อยเนาะ อาจจะ อาทิตย์หน้าสองอาทิตย์เนี้ย เพราะว่าลมทะเลที่สงขลายังเล่นได้นะคะ ว่าวตัวเล็กๆแบบนี้ยังเล่นได้นะ แต่เป็นพวกว่าวใหญ่ๆและแบบว่าวควายว่าวที่เป็นตัวใหญ่แล้วเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ลมไม่ค่อยดีแต่ว่า
ได้แต่อารมณ์มันมันไปทางโน้นแล้วทางออก
อืมลมมันเปลี่ยนทิศแล้ว แต่ว่าคือตัวนี้คือสวยอะทุกคน ก็เลยถ่ายมาให้ชมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ปีหน้าเราจะทำเลียนแบบนะคะ เนี่ย ทุกคนดิฉันซื้อว่าวสี่ร้อยดิฉันก็คุ้มนะ ดิฉันก็ <laughs> ทำลงคลิปให้ดูเนี่ยคลิปแรก และคลิปที่สองเราก็จะทำเลียนแบบ แล้วก็จะไปพาไปปล่อยอะได้อยู่นะสามสี่คลิปนี่
ได้ต่อ
อืม แล้วก็ขายต่อได้ด้วย <laughs> ขายต่อได้ด้วยนะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้นะคะ ขายแล้วก็ขายราคาทุนเลยนะคะ สี่ร้อย ซื้อมา สี่ร้อย ก็ขาย สี่ร้อย ค่ะทุกคน ไม่เอากำไรค่ะ เพราะกำไรของเราเอาในคลิปแล้วนะคะทุกคน ใครชอบนะคะ ตัวนี้คือ สี่ร้อย คุ้มมาก ฝีมือการทำการเหลาไม้นี่คือระดับอาจารย์เลยนะคะ เนี่ย ช่างดอน เราต้องไปทำความรู้จักช่างดอน อ่า สักทีเนาะ เรายังไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จัก คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน มาถ่ายให้ชมความสวยงามของว่าวนกนางแอ่นนะคะ สวยจริงๆค่ะ ไหมคะ สวยเนาะ สวยดิฉันชอบมากค่ะ เขาดูมีแบบสง่ามากเลยว่าวนกนางแอ่นตัวนี้ การเหลาไม้ก็คือแบบปราณีตนะคะ การเหลาไม้แบบโค้งไม้เนี่ยค่ะ มัด สวยงามค่ะ นี่คือปีกคือยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ติดกระดาษ การติดกระดาษอะไรก็สวยงามนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเราจะพาไปปล่อยนะคะ ว่าวสวยๆแบบนี้ราคา สี่ร้อย น่าเก็บค่ะ นี่ ฉันอาจจะยังไม่ขายตอนนี้นะคะ อาจจะเก็บไว้ทำคลิปไว้เล่นกันก่อนนะคะ ค่ะ มาถ่ายให้ดูค่ะ ขออนุญาตช่างดอนนะคะ เรายังไม่เคยรู้จักช่างดอนนะ ไว้มีโอกาสเราต้องตามหาเจ้าของว่าวนี้นะคะ คือสวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะถ่ายตอนกลางคืนนะคะ อาจจะไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวกลางวันมีโอกาสไปปล่อยแล้วจะถ่ายอีกทีนะคะ